วันนี้ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายธรรมนัส แตงทิมหรือจ่าคิงแตงทิมสะพานใหม่ พร้อมทีมงานและครอบครัวผู้เสียหายได้พานายคมอายุ 53 ปี ซึ่งเป็นพ่อของน้องพีทอายุ 23 ปี เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาการจัดการก่อสร้าง มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านปทุมวัน เข้าร้องขอความเป็นธรรมหลังลูกชายถูกกลุ่มรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหมดสติและหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน นายคมเล่าทั้งน้ำตาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 6 โมงเย็น มีรุ่นพี่โทรมาบอกว่าน้องพีทสลบไปและกำลังจะพาไปส่งที่โรงพยาบาล แต่เพียงไม่นานทางโรงพยาบาลโทรกลับมาบอกว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง อาการสาหัสและหัวใจหยุดเต้น ทีมแพทย์ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจจนกลับมามีชีพจรอีกครั้ง และเมื่อไปถึงที่โรงพยาบาล แพทย์แจ้งว่าน้องพีทอาการโคม่า ปอดรั่ว บอบช้ำทั้งอก แขน และศีรษะ ต้องอยู่ในห้อง ICU โดยยังไม่รู้สึกตัวจนขณะนี้ ซึ่งทางตนได้พยายามสอบถามถึงสาเหตุ กลับได้รับคำตอบจากรุ่นพี่เพียงคนเดียวที่ยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือทำร้าย ขณะที่คนอื่นๆ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์กลับปฏิเสธทั้งหมด ทั้งที่ในวันเกิดเหตุมีรุ่นพี่ปี 2 อยู่ด้วยกันประมาณ 5 คน ต่อมาวันที่ 8 ตุลาคมทางมหาวิทยาลัยได้เรียกครอบครัวเข้าพบเพื่อชี้แจง โดยได้เปิดกล้องวงจรปิดให้ดู แต่ปรากฏว่ามีกล้องบันทึกเฉพาะช่วงที่รุ่นพี่นำตัวน้องพีทส่งโรงพยาบาล ส่วนจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด บรรดาอาจารย์ที่อยู่ในที่ประชุมยังยอมรับว่าเหตุเกิดขึ้น2ครั้งในวันเดียว ครั้งแรกในห้องเรียนช่วงเช้า และครั้งที่2ช่วงบ่าย รุ่นพี่บางคนไม่พอใจเพราะน้องพีทไม่ตอบไลน์และติดต่อไม่ได้ จึงถูกเรียกไปซ่อมจนหมดสติ และมีรายงานมาว่าระหว่างการซ่อม รุ่นพี่ได้ทำร้ายน้องพีทจนเลือดออกปากและจมูก ก่อนลากตัวไปห้องน้ำและพยายามจับหัวกดลงน้ำเพื่อให้ฟื้น แต่ไม่ฟื้นจึงเกิดความตกใจและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะเดียวกันแม่บ้านของมหาวิทยาลัยพบคราบเลือดจำนวนมากในห้องน้ำ นายมานพทีมงานจ่าคิงบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำซากมาหลายปี ตั้งแต่ปี 2562 มีนักศึกษาถูกทำร้ายระหว่างทำกิจกรรมรับน้องจนบาดเจ็บและเสียชีวิตต่อเนื่องแทบทุกปี ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ นครราชสีมา อยุธยา หรือแม้แต่นนทบุรี เหตุการณ์ทุกครั้งล้วนสะท้อนให้เห็นว่าความรุนแรงในกิจกรรมรับน้องยังไม่หมดไปจากสังคมไทย สถาบันการศึกษาควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุด แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ผู้ปกครองต้องกลัวว่าจะไม่ได้เห็นลูกกลับบ้าน ทั้งที่พ่อแม่ทุกคนเพียงแค่ส่งลูกไปเรียน ไม่ได้ส่งไปเสี่ยงชีวิตกับการรับน้อง ส่วนทางด้านของจ่าคิงแตงทิมบอกว่าครอบครัวของน้องพีทอยู่ในสภาวะโศกเศร้าอย่างหนัก พ่อและแม่และญาติพี่น้องนอนไม่หลับ เพราะลูกชายยังนอนโคม่า มีเลือดออกทางปากและหู และไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นในเร็ววัน จ่าคิงบอกในผู้กำกับสน.ปทุมวันเร่งดำเนินการสอบสวนให้ถึงที่สุด และจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งหมดมาลงโทษตามกฎหมาย พร้อมเรียกร้องให้ยุติกิจกรรมรับน้องที่ใช้ความรุนแรงอย่างถาวร
คุณพ่อ
ได้มีสายข่าวว่าน้องถูกทำร้ายตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ เป็นเดินไปทำร้ายก่อน แล้วพอรุ่นพี่สายไม่พอใจก็เรียกไปทำร้ายรอบสองครับผม ถึงสลบแล้วก็เริ่มทำการไอ้จุ่มน้ำอะครับ แล้วก็มีแม่บ้านไปพบ
เจอเลือดที่ไหนครับ
เลือดในห้องน้ำครับผมเขาพาลูกชายผมอะไปทำความสะอาดครับผม แล้วก็ถึงจะพาไปโรงพยาบาล ก่อนไปโรงพยาบาลเขาได้พาไปที่ศูนย์คลินิกอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่มีคนอยู่ เขาจึงได้นำส่งที่โรงพยาบาลจุฬาครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงที่โดนทำร้าย
กี่โมงฮะ
ตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่ถ้าโดนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บ่าย 3อะครับ จนถึงเย็นนะครับ เพราะมันมีหลายรอบครับผม
ไอ้รุ่นพี่สายนี่มันคืออะไร
รุ่นพี่สายคือเหมือนเขาจะกลับบ้านแล้วจะมีสายกลับ แต่เขาอยู่สายรามครับผม
สายสี่สายสี่สายห้าเนี่ยเหรอ
เขาจะเป็นระบบของเขาครับ ใช่ครับ มีสายรามสายคลองเตย สายบางเขนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลับกันเป็นกลุ่มครับ
อ๋อแบ่งสายกันกลับ
ใช่ครับเขาก็ดูแลความปลอดภัยครับผม
เพื่อความปลอดภัย
เขาก็บอกว่า พี่รักน้องอะไรปกป้องน้อง แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อะครับ มีแต่รุ่นพี่ทำร้ายน้องกันทั้งนั้นเลย